สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh Hey Hey I'm here I'm here ไม่ใช่ซันจีซันจีอยู่นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh กับจันจีค่ะ วันนี้นะคะเอาใจคนที่จะมาเที่ยวนครปฐมนะคะ ซึ่งจันจีจะพาทุกคนไปเช็คอิน สาม คาเฟ่เอาใจคนรักสัตว์ที่แรกนะคะจันจีพาทุกคนมาที่นี่เลยนะคะ Kanna Cafe by the Fields ซึ่งอย่างที่เห็นนะคะ น้องควายนั่นเองนะคะจันจีจะพาทุกคนมาเจอกับน้องควาย แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปเจอกับเจ้าของที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ เขารอจันจีอยู่ข้างในแล้ว ไปกันเลยบ๊ายบายเจอกันนะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า แบรนด์แตงโม
เส้นนะคะตอนนี้เป็นผู้ดูแลน้องควายที่ Kanna คาเฟ่
อือฮึ
ใช่แล้วก็ทำเอ่อเสื้อแตงโมด้วยค่ะ
อืมพอเราทำแบรนด์แตงโมทำไมเราถึงมีคาเฟ่อยู่ที่นี่อ่ะ
ควายสี่ตัวแรกของเราเนี่ยก็เป็นจากการไถ่ชีวิตมาแล้วก็จะมีมะลิข้าวกล้องหอมนินแล้วก็ข้าวเจ้า
อืม อ่าเอามาสี่ตัวแล้วเป็นยังไงบ้าง
ควายที่นี่เรารู้เลยว่าฉลาดมาก
อืม
แหกคอกเป็นประจำรับประกันเลยว่าควายที่เนี่ยแสนรู้ ควายของเราเนี่ยเราเลี้ยงแบบว่า inner ควายแท้ๆคือไม่เคยให้ทำนาไม่เคยให้ทำอะไร <laughs> คือไม่เคยไม่ฝึกไม่ตีไม่อะไรทั้งสิ้น
มี inner ด้วย อืม
แล้วที่สิ่งที่เราเห็นคือควายเป็นแบบนี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนจะมาเถียงกันนี่ว่านี่วัวหรือนี่ควาย
เอาเหรอ
ใช่ว่าเนี่ยวัวชัดๆเลยสีอย่างนี้แบบไม่เคยเห็นควายเผือกเลยค่ะใช่ไหมคะหรือว่าชาวกรุงเทพบอกควายมันหน้าตาแบบนี้หรอหรือแบบบางทีเขาก็มาชมควายเราเนาะว่าเอ้ยควายเราแบบขนตายาวควายตาสวยอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเออ
เอาเหรอ อ๋อ
มันแปลก
คือเกิดการวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ว่าควายเป็นแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอแปลว่ามีหลายคนเนอะที่ไม่รู้จริงๆว่าควายหน้าตาเป็นยังไง
ใช
เพราะว่าในเมือง่เนี่ยจะหาน้อยมากจะเจอได้ตามวัดต่างๆมากกว่า
ใช่ เราจะมีค่าเมื่อเราถือหญ้าไปให้เขา
เออก็คือทริคในการที่อยากจะทักทายน้องควายคือต้องมีหญ้า
ใช่ นี่ถึงขั้นต้องปลูกไว้ให้เลยนะคะไร่หนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่ไร่ข้างหลังจะเป็นไร่หญ้าเนเปีย
เอาเหรออ่ะนี่คือหญ้าที่ให้เขาคือหญ้าเนเปียนั่นเอง
เป็น ใช่เป็นหญ้าพรีเมียม
อันนี้ หญ้าพรีเมียมเลยยา
เปรียบเสมือนวากิวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ๋อจริงเหรอทำไมมันถึงพรีเมียมในการให้น้องควายอ่ะ
ยังไงดีฉันไม่เคยกินเหมือนกันเนาะแต่เขาบอกว่าหญ้ามันหวาน
อ๋อ
ใช่
นอกจากนี้ก่อนที่จะเข้าไปหามันมี prop ด้วย
อ่าเซนมีหมวกให้มีงอบให้เผื่อว่าเราอยากจะแบบสวม inner ของการที่เรามาแวะมาหาควายไทยเนี่ยเราก็จะมี prop ให้เราได้ถ่ายรูปถือร่มได้ถืออะไรได้
อืม ขอบคุณค่ะสหายคังคูใบ กลับไปดูเทปคังคูใบได้นะคะ นี่เออเตรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ
อ๋อ
ของเรียม
โอ้โหเสีย
งานเรามีพร้อมแล้วใจก็พร้อมแล้วเราไปเจอน้องควายกันเลยดีกว่าค่ะ ไปอย่าขโมย ขโมย คือเราสามารถจับรูปคำเขาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้อยู่
จริงๆถ้ามีลูกค้ามาจะมีแบบผู้ดูแลอะไรมามาช่วยดูไหม
จริงๆก็คือเราจะให้ให้อยู่ตรงโซนด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเลี้ยง
อ๋อยืนตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหม
ตรงที่เราเดินกันใช่แต่ว่าจะไม่ได้ให้เข้าข้างในเพราะว่าบางทีไม่รู้ว่าน้องอารมณ์อะไรเป็นประมาณไหนเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะแล้วเขาก็จะจำคน
อืม
อย่างหอมนินจะไม่ชอบเซนเพราะว่าเจอเซนทีไรจะโดนฉีดยา
อ๋อเหรอ
นินเขาก็จะหนีหนี
ความจำเขาก็จะด
<laughs> ใชี่ข้าวเจ้าเป็นควายตัวแรกที่ทำให้เรารู้ว่าควายมีขน
ควายมีขนเอาไปเล
ขนยาวมาก
ย ไม่ใช่ว่าคนดูรายการ Pet Lover by Jerhigh แล้วเห็นเขาไถ่โคกระบือแล้วเอามาเลี้ยงแล้วไถ่แล้วจะมาไว้ที่นี่ไม่ได้ นี่เขาอยู่ในละครด้วยนะเรื่อง
อ๋อ
อะไรหมอหลวงหมอหลวง
นั่นน่ะสิ
หมอหลวงค่ะ
นี่ควายดารา
มาริโอค่ะ พอใจยัง แต่ควายที่นี่สบายเนอะอยู่ข้างบนแล้วก็แบบร้อนก็ลงมาแช่น้ำ
ดูเป็นควายมีบุญไหม
ควายมีบูเราได้กินหญ้าอะไรนะ
หน้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย มีรสเนยนมไม่ใช่ไม่มีทุกคน มีหญ้า มีหญ้า
เออ <laughs> เกลียดท่าจริงๆ
นกเอี้ยงเกาะหัวควายกับหลังควายด้านไหนหนักกว่ากัน
เกาะหัว
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นเหรอ
ฮะ
ทุกคนอาจจะไม่สามารถไถ่ชีวิตควายแล้วเอามาเลี้ยงได้เราก็เลยมีน้องควายหลากหลายรูปแบบนะคะก็จะมีอย่างน้องตัวนี้จะได้มาจากสกลนครเป็นหมู่บ้านที่เขาเลี้ยงควายอยู่แล้วด้วยส่วนน้องคน้นี้จะชื่อฉงนศรีมาจากขอนแก่น
อ่า ค่ะ โอ อ่า
อันนี้จะเป็นย้อมมูลควายด้วย มันจะมีความนิ่ม อันนี้จะเป็น story ทุกอย่างเป็น everything jingle bell from a ควาย
ฟอร์มมาควายหมดเลย
เย้
อุ้ย
ถ้าใครผ่านมาแถวนครปฐมนะคะ ก็อยากให้แวะมาดูน้องควาย มาดูความน่ารักของเขา แล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจกับธรรมชาติที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้สัมผัสกันในช่วงนี้นะคะ
ใช่ ค่ะอาที่นี่เปิดปิดวันไหนคะ
แวะเลย อยู่พุทธมณฑลสายหก เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ไม่มีวันหยุด โอเค วันนี้ขอบคุณเซนมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ๆเลยขอบคุณเนี่ย ไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Say Hay Cafe Cuisine นั่นเองนะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ให้บรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็เป็นแบบถูกใจคนรักสัตว์แบบจันจีมากๆเลยนะคะ จันจีก็นัดเจ้าของร้านไว้แล้วข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยดีกว่านะคะ อะไร อยู่นี่หรอไม่ได้อยู่ข้างในหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ เจอกันข้างในค่ะ เจอกันข้างในนะคะ เฮ้ย มีนูคิวเลยอ่ะ ทำไมเราถึงเอาฟลามิงโก้มาไว้ข้างหน้าเลย
เพราะว่ามันสวยแล้วก็หาดูไม่ค่อยได้ค่ะ
ใช่ มันสวย คือถ้าเราจะเจอก็คือในสวนสัตว์เท่านั้นกระต่ายที่นี่สายพันธุ์อะไรคะคุณแจน
ใช่ค่ะ เป็น Netherlands Dwarf ค่ะ
Netherlands Dwarf นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเลี้ยงก็
ก็จริงๆก็มีขายค่ะ มีขาย
ขายด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากเลี้ยงกระต่ายพอดีเลยที่นี่กระต่ายดูแบบดูสุขภาพจิตดีอ่ะ ดูเขาโอเคอ่ะเขา
ได้ค่ะเลี้ยงธรรมชาติ
เป็ดอ่ะเขาคอดัก แต่ถ้าเธออ่ะขอคอว่าที่รักได้ปะโอเคนี่นะคะพอเราเดินเข้ามาก็จะมีกระตั้วแต่ที่นี่เชื่องมากแต่กี้มาให้จิเกาคอด้วย
ใช่ค่ะชอบชอบให้จับค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรนะอะไรนะ
สวัสดีครับ
ที่นี่ก็มีหงส์ด้วยในนั้นก็จะมีแบบปลาคาร์ฟก็มีมีเป็ดอะไรอีกอะคะ
มีพวกเป็ดนกเป็ดน้ำอะค่ะ มีหลายพันธุ์แล้วก็มีปลาอโรวาน่าที่เป็นเหมือนปลาเข็มอะค่ะ
อุ้ยตัวนี้เท่นี่นกเป็ดน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ นกเป็ดน้ำค่ะ
อ่าเขาก็จะอยู่กับหงส์คือใครอยากจะมาพักผ่อนชิลๆจริงๆว่าตรงนี้ก็แบบเพลินๆดีเหมือนกันเนอะมาให้อาหารเป็ดให้อาหารปลากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนอะ
ถ้าคำแรกๆมันจะกินแรง
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้เรามาดูอะไรกันต่อคะคุณแจน
มาดูปลาตะเพียนค่ะ
ปาตะพิ รอ
ให้ได้เลยค่ะ เนี่ยโยนไปตรงปากมันประมาณตรงนี้ค่ะ
ที่เราพยายามจะให้อาหารเขานี่คือตัวอะไรนะคะ
จริงๆเป็นปลาอลาไพมากค่ะ
อะไรนะ
ปลาอลาไพมากค่ะปลาช่อนอเมซอนค่ะ <laughs>
ทำไมเราต้องมาให้อาหารปลาช่อนอเมซอน พอไหม
มันมันกัดนะคะ เพราะไม่มันไม่ได้แบบตั้งใจกัดแต่ว่ามันคงนึกว่าเป็นกุ้ง ปกติแล้วให้คำแรกๆมันจะแบบว่าดูดดูดดูดเสียงดังมากค่ะ
ที่นี่มีวอลลาบีด้วย
ใช่ค่ะ
มีกี่ตัวคะมิว
มีเผือกสองตัวแล้วก็ปกติหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นเหมือนจิงโจ้เลยนะคะแบบมีกระเป๋า
อ่า
มีกระเป๋าหน้า
เคยเห็นเหมือนกันน่ารักมาก คุณแจนเขาให้อ่ะค่ะ
อ่าให้จับค่ะ
ให้จับนี่อะไรนี่ใครเนี่ย นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็เป็น pet friendly นะสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอริโอ
สวัสดีครับ
นี่หมาของคุณแจนค่ะและนี่ก็พี่ชายของคุณแจนนะคะพี่วินนั่นเองนี่ชื่อน้องอะไรคะ
โอริโอ
โอริโอ
โอริโอนะคะเป็นพันธุ์
Border Collie
Border Collie นิสัยของเขาเป็นไงบ้างคะ
ได้มาตอนอายุสามเดือนนะก็นิสัยก็ตอนนี้ก็จะซนซนกว่าปกติเพราะมันยังเด็กอยู่
แรงเยอะมาก
อ
ใช่แล้วก็แรงเยอะ
ค่ะแรงเยอะ
ื
แล้วก็
ม
สมาธิสั้นนะตอนนี้
เฮ้ยเขากำลังกิน Jerhigh Stick ค่ะ เป็น Morning Time Stick นั่นเอง
อืม
มีส่วนผสมของเทอร์ปีนด้วย เป็น superfood ของสุนัขนะคะ
ค่ะ
เอาไว้ทาน
ชอบมากเลยโอริโอดูชอบมาก
ชอบมากเลย ขายเก่งมา
<laughs>
ก นี่ เราก็มาถึงไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ อาหารที่นี่จะเป็นสไตล์อะไรคะ
มีทั้งอาหารไทยแล้วก็พวกพิซซ่าซุปสลัดสปาเกตตี้ค่ะ
ที่วางอยู่ตรงหน้าจริงๆคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เมลอนปั่นค่ะ
อยากจะให้คุณแจนฝากร้านที่นี่หน่อยเชิญชวนเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh มาเที่ยวที่นี่กันหน่อยค่ะ
ลูกค้าท่านไหนอยากจะมานะคะเอามาสอบถามได้ทางเพจ Say Hay Cafe Cuisine หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ศูนย์ หก ห้า หก สอง เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ
ก็มากันเยอะๆนะคะจริงๆขอตัวไปทานอาหารกันนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแจนมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่คนรักสัตว์ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ กับบ้านสวนปรีดาหรือว่าปรีดาการ์เด้นโฮมนั่นเอง ที่นี่นะคะเป็น community แห่งความสุขค่ะ และความสุขแรก ที่จิอยู่วันนี้นั่นคือ ขี่ม้านั่นเอง ที่นี่มีทั้งม้า มีแพะแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
มีกระต่าย มีไก่นะคะ มีไก่หลายชนิดมากเลย มีไก่ซิลกี้
มีไก่อะไร
ไก่แจ้
อ่า
ไก่งวงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มีเป็ด
ค่ะ
มีห่าน แล้วเราก็มีหมู มีน้องหมู
อืมโอ้มีเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นี่
กินใหญ่เลย
กินใหญ่เลย
โกกี้ โกกี้กินใหญ่เลย
ขอยืมไปกินส้มตำสักหน่อยได้ไหม จะกินคนเดียวหมดเลยเหรอคะ
<laughs>
แพะแต่ละตัวที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ต้อง
แต่ละตัวที่นี่ก็ก็จะมีชื่อทุกตัวก็จะมีนิสัยอะไรเงี้ยค่ะคนนี้ชื่อโกโก้
อืม
คนนี้ชื่อโกกี้อะไรเงี้ยค่ะว่ามาจากคุณแม่โกดี้
อืม อ่า
ค่ะ
สามารถจูงแพะเดินเล่นได้ แล้วก็ เล่นในสนาม ก็คือเข้าไปในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจูงแล้วก็เดินออกมาด้านนอกได้อะไรเงี้ยเดินได้ทั่วสนามเลย
เข้าไปเล่น อื ม
คนนี้รู้สึกจะมี baby ด้วยนะ
มี baby เหรอคะ ที่นี่ไก่ที่นี่
ใช่มี baby ตัวเล็กอ่ะเป็นลูกเขาอ่ะเอ็ม
อ๋อ
ไก่แบบนี้เรียกไก่ซิลกี้
ไก่ซิลกี้
อ่ะก็นั่งไก่แจ้อันนั้นไก่โปแลนด์
ไก่แจ้ ไก่โปแลนด์นะคะ โอ้ยที่นี่เขาเดินกันแบบไม่กลัวใครเลยอะ ที่นี่เขาก็มีกระต่ายนะคะ ใครที่เป็น Rabbit Lover ต้องชอบแน่นอนค่ะ สามารถเอาอาหารเข้าไปป้อนได้เป็นแครอทนั่นเองอ่ะเปิดเข้าไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
อ่า เข้ามาค่ะ ตามเข้ามาเลย อันนี้เป็นกระต่ายสายพันธุ์อะไรเอ่ย
โอ้ผสมกันไปหมดเลยค่ะจะมีหลายสายพันธุ์มากมีทั้งเป็นแบบเอ่อที่เป็นขนกำมะหยี่เป็นแบบสายพันธุ์ไทยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราเลี้ยงด้วยเหมือนแบบให้เขาผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติอะค่ะแล้วก็เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อผสมกัน อื ม อืม บริเวณนี้นะคะเป็นโซนที่เป็น private นะคะ ต้องจองล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ
ไปดูบ้านหมูกันนะบ้านหมู
นี่เลย ไหนบ้านหมูคะ
เนี่ยค่ะนี่จะเป็นบ้านหมู
นี่บ้านหมู
คุณแม่ชื่อพูนสุขนะคะ แล้วก็จะมีลูกคอกแรกคอกนี้จะเป็นวันทั้งเจ็ดค่ะ
อื
Monday Sunday วันจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ถึงอาทิตย์
ม <laughs> เราคือใครอะฮะ
คนนั้นเป็นตัวแถมค่ะคนนั้นเป็นไก่โปแลนด์ที่สนิทกันมากกับแก๊งนี้
แก๊งงูเขาสนิทกับแก๊งง
อื
ู
มพฤหัสลงน้ำแล้วอ้าวอึ๊บอึ๊บอึ๊บเย
วันนี้พฤหัสลงน้ำ
้เย็นเย็นนะเหลือเย็นเย็น
เจ้าอ้วน ตรงนี้ก็จะเป็นหมูแคระที่อยู่ตรงนี้นะคะมีอีกไหมคะน้องหมู
มีอีกค่ะ อันนี้เป็นคอกแรก มีคอกที่สองจะตัว
คอกที่สองตรงไหนอะคะ
baby กว่านี้จะอยู่ในบ้านตรงที่เรา floating กัน
ทำไมต้อง The Frog Prince Cafe คะ
จริงๆแล้วก็คือทางผู้บริหารนะคะจะชอบเป็นสไตล์นิทานค่ะแล้วคือด้วยบรรยากาศโดยรวมรอบๆแล้วก็เลยคิดให้เป็นร้าน
อื ม
The Frog Prince Cafe ค่ะ
ค่ะนอกจากจะมีทั้งเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีของหวานให้ทานด้วยและยังมีอาหารแบบจัดเต็มด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ร้านนี้จะเป็นสไตล์ไหนคะ
ก็คือจะเน้นเป็นอาหารไทยฟิวชั่นค่ะ
ไทยฟิวชั่นนะคะเบอร์เกอร์เอ่ย่
ใช่ค่ะมีใช ค่ะอันนี้เป็นแกงส้มชะอมกุ้งค่ะปลากระพงผัดพริกสดค่ะ
มี ค่ะ
เป็นไก่ทอดซอส garlic ค่ะ
ค่ะ
เป็นส้มตำทอดนะคะ
อุ้ย
ยำคอหมูย่างพริกเผาแล้วก็ขนมจะเป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านจะเป็นขนมปังสังขยาค่ะ
นอกจากนี้นะคะอาหารบนโต๊ะยังมีเครื่องดื่มให้จริงๆอีกมันคืออะไรคะ
ค่ะก็จะเป็น signature ของทางร้านค่ะชื่อว่าน้ำเจ้าชายกบค่ะอัญชันมะพร้าวค่ะสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ
อ๋อ อยากจะให้ฝากร้านหน่อยค่ะว่าเปิดวันไหนบ้างและเปิดปิดเวลากี่โมงคะ
ค่ะร้าน The Frog Prince Cafe นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะถึงสามทุ่มค่ะ
ก่อนที่เราจะไป มันจะมีไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือ floating picnic นั่นเองนะคะก่อนที่จะไป floating picnic เรามาทานอาหารกันก่อนนะคะแล้วไปเจอตรงนู้นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะมาเอาใจคนรักสุนัขตัวจิ๋วๆกันดีกว่าค่ะในช่วง My Pet My Fam นะคะกับฟาร์มรักชนกชิวาว่านั่นเองค่ะเดี๋ยวจันจีจะส่งน้องหมอจากโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรไปพูดคุยกับเขาค่ะในช่วง My Pet My Fam ค่ะ
นิยามของน้องหมาชิวาวาในความคิดของพิมพ์นะคะ ก็คือน้องหมาที่ตัวเล็กน่ารักแล้วก็พกพาง่ายค่ะ หรือว่าที่คนเรียกกันว่าหมากระเป๋านั่นเองค่ะ ประวัติความเป็นมาของรัชนกชิวาวาฟาร์มเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
แต่ก่อนเห็นเพื่อนบ้านเลี้ยงน้องชิวาว่า และพี่ทำงานรับราชการนะคะ
อืม
แล้วก็แบบ search ดูในแบบในในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยก็เห็น แล้วก็เลยศึกษาดูลองเอามาเลี้ยงหนึ่งตัว เลี้ยงจากเลี้ยงหนึ่งตัวก็กลายเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ตอนนี้ห้าสิบตัวแล้วค่ะเพราะชอบืชิวาว่ามากเขาเลี้ยงง่าย
อ ม
แล้วก็อุ้มไปไหนก็แบบสะดวกสบายอย่างเงี้ยไปเที่ยวนั่งรถอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเกิดจากความชอบมาก่อนใช่ไหมคะก็เลยพัฒนามาเป็นฟาร์มจนถึงทุกวันนี้คอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรอะคะ
ชอบค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าคิดถึงชื่อว่าขนสั้นขนยาวนึกถึงรัชนกชิวาฟาร์มนะคะ เพราะว่าขนสั้นคือพ่อปังปังไทยแชมป์นะคะ บางคนชอบมาร์กแบบนี้ บางคนชอบขนยาว
อืม
สีเทา สีขาวช็อก สีช็อกก็มีค่ะ
ค่ะแนวทางการเลือกสายพันธุ์ของน้องหมาชิวาวาที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผู้เลี้ยงนะคะ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยค่ะ มีทั้งขนสั้นแล้วก็ขนยาวค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูแลง่ายๆหน่อยเนี่ยก็แนะนำเป็นขนสั้นแล้วก็หลีกเลี่ยงขนยาวดีกว่าค่ะ เพราะว่าขนยาวเนี่ยเราจะต้องพาไปตัดขนแปรงขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าขนน้องเขาเนี่ยจะค่อนข้างหลุดร่วงง่ายมากกว่าค่ะ ลักษณะนิสัยของชิวาวาค่ะเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ชื่อว่านะคะเป็นน้องหมาที่ขี้ประจบขี้เล่นและติดเจ้าของมากค่ะ
อืม ใครที่กำลังสนใจที่จะเลี้ยงน้องหมาชิวาวาเนี่ยมาที่รัชนกฟาร์มเนี่ยก็คือมีให้เลือกครบ
ใช่ค่ะ มีให้เลือกค่ะใช่ค่ะ
ทุกทุกแบบเลย
Pet Lover Go Inter
สวัสดีชาว Pet Lover ทุกคนค่ะ เราเดินทางกันมาที่มหาวิทยาลัยยอนเซค่ะ ก็คือตั้งใจจะมาตามหาดอกพอกด ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เจอไหม
เออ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  เออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออ
เดินตามทางไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีวี่แววของดอกพอกดเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็คืออืมน้องน่าจะร่วงไปหมดแล้วนะคะเนี่ย แต่เราก็ยังเดินกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะที่นี่มีอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือตึกเขียวค่ะ แวะถ่ายรูปกันอยู่นานเลยทีเดียว ได้รูปน้องหมาน่ารักน่ารักกันไปแล้ว ก็ถึงคิวของคุณแม่ถ่ายรูปกับเด็กๆบ้างแล้วล่ะค่ะ มื้อกลางวันเป็นร้านปูดองเจ้าดังค่ะทุกคน อร่อยมาก และก็คิวยาวมากด้วยนะคะ
พี่เก๋น่าเสียตังค์อีกแล้วค่ะ
เจอกล้องแล้วก็หันหน้าหนีโอ้น่ารักอ่ะไหนครับคูเปอร์ ได้ชุดอีกแล้วเนี่ยอะ
เจอแล้วค่ะ
ยังไงวันนี้ก็คือ
ยังไงวันนี้
mission complete ไหมคะ
mission complete ค่ะ
และในที่สุดก็ mission complete ค่ะทุกคน ถึงแม้จะเหลืออยู่ต้นเดียวแต่บอกเลยว่าสวยมากๆ เข้ากับบรรยากาศที่นี่สุดๆ คุณแม่ไม่รอช้าก็จับคุณลูกแต่งตัวเตรียมถ่ายรูปรัวๆกันไปเลยสิคะ
โอ้ยทำไมมันหล่อขนาดนี้อ่ะ
เราไปต่อกับคาเฟ่ร้านตรงข้ามนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลเลย
คาเฟ่ในย่านบุกชอนฮานกก็จะมีความคลาสสิกเก่าแก่แบบดั้งเดิมสไตล์บ้านโบราณเกาหลีค่ะ
น้องๆก็นั่งรอเปลี่ยนชุดนะคะกับพี่เก๋ค่ะ
น้องไม่เหนื่อยนะคะ ไม่ต้องดราม่าคุณแม่แบบว่าเที่ยว slow life อยู่แล้ว
เปลี่ยนสถานที่ก็ต้องเปลี่ยนชุดให้เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมล่ะคะ จัดไปเลยค่ะ ชุดฮันบกสำหรับน้องหมา รอดูความน่ารักกันได้เลย
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่คูเปอร์ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะ
ยังไงคะ การถ่ายรูปสุนัข
เดี๋ยวตกค่ะ
หลังจากไปตะลุยถ่ายรูปกันมาทั้งวันแล้ว มื้อค่ำวันนี้เรามาจบกันที่ร้านอาหารแถวที่พักค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ถูกใจพวกเรามากๆเลย แต่จะบอกว่าทริปนี้ทานอะไรก็อร่อยไปหมดทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
คืนนี้นะคะเป็นคืนสุดท้ายที่ เกาหลีแล้วนะคะ ดู
หลับเลย
ง่วงแล้ว ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ
และนี่นะคะจันจีอยู่บน floating picnic นั่นเองนะคะ นี่เลย ใครที่มาที่นี่อยากจะมีรูปสวยๆ หรือว่าอยากจะดื่มด่ำกับบรรยากาศ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ เครื่องดื่มแสนอร่อยนะคะ มีโปรโมชั่นเนอะแล้วแต่เดือนเลยค่ะ เขาก็จัดมาให้แล้วแล้วก็ลอยอยู่บนในบึงในน้ำนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีแขกพิเศษโผล่ออกมาด้วยเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นใคร แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh แล้วนะคะ หวังว่าคนที่รักสัตว์ทั้งหลายจะชอบนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวแถวนครปฐมนะคะ ก็ลองตามรอยจันจิมานะคะ แต่ละที่สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็สัตว์แต่ละตัวน่ารักมากๆเลยค่ะ